สวัสดีค่ะ มาเจอพี่น้องค่ะวันนี้กินข้าวค่ะ แล้วเทศหยังกินทำไมบ่บ่อยากขึ้นอยากบ่ขึ้นอยากแต่ว่าหิวข้าวอยู่ ทำข้าวผัด เฮ้ย ข้าวผัดกุ้งแต่ว่าเอาปลาร้าสับเข้าไปผัดค่ะอู้แซ่บค่ะพี่น้องค่ะนี่นี่หอมกรุบมามาค่ะ อ๋อ อืม รสชาติปลาร้าสับ <laughs> เต็มเต็มค่ะ เอากุ้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะเราผัดผัดผัดแซ่บเลย แซ่บอยู่ด้วยเนาะ อืม หอมปลาร้าสับ เอามาผัดอ๋อ อืม นั่นห่อนค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม พอได้อยู่ ผัดใส่กันไปเลยแซ่บเลย อืม มักนัวหน่อยก็ใส่น้อยมักนัวหลายก็ใส่หลายเอามาดูได้ อืม หอมคลุกเคล้ามันมัน มันเข้ากันอยู่ค่ะ แล้วคลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็ผัดไฟอ่อนๆจักหน่อยเนาะค่ะ อืม อืม ครับ แล้วกินเผ็ดน้อยๆอืม หิวข้าว อืม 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 ผมทำได้เห็นพริกเป็นชิ้น กลมกล่อม ไม่เผ็ดมากเพราะว่าบ่ได้ใส่หลาย อ๋อ อ๋อเนื้อปลา <laughs> ข้าวสับมันเป็นเล็กน้อย อืม อืม เอาละ อืม กุ้งหอม <laughs> อืม อืมมันน่าต้องจัดใหม่ค่ะพี่น้องมันแซ่บ หอม อืม อืม อร่อย อืม อืมอืม อืม มันร้อนๆ แซ่บเวอร์ อืม คำไหนแซ่บคำนั้น ถ้าใส่น้ำมันมันจะหอม จักหน่อยหอมขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆคั่วค่อยๆคั่วง่ายมันเข้าน้ำเข้าเนื้อ แซ่บค่ะพี่น้อง หิวข้าว <laughs> อืม มันแซ่บมันหิว มาจากวันแซ่บเลยค่ะ อยากผัดแล้ว อืม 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 อืมน่าใส่น่าใส่ อืมอิ่มบ่บัดนี้ กินร้านก็บ่แซ่บปานนี้พี่น้องค่ะ ข้าวผัด อันนี้แจ่วเลยสูตรนี่ อืม อร่อยมาก อ๋อ <laughs> อืม เอาเป็นคำสุดท้าย อืมเสียงอับตับพี่น้องเลย แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอา อากาศดีมื้อนี้ค่ะ ซักเสื้อซักแพรเมียนเรือนเนาะเมียนเรือนได้ปีใหม่ <laughs> งานทุกมื้อขนาดเรือนพุ่นน่ะ อืม แซ่บเปรี้ยวค่ะพี่น้อง เอา น้ำปลาร้าสับผัดใส่ข้าว ผัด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 โดนๆจักหน่อยให้มันหอมแหมค่ะคั่วๆผัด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 ให้เขาเข้ากันกลมกล่อม รสชาติเข้ากันเออ อร่อยมากจ้า <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวผัดกุ้งปลาร้าสับแซ่บจริงๆค่ะต้องลองนะคะต้องลองขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย